ถ้าไม่ขึ้นรถซะยังดีนะแต่ถ้ามันได้ขึ้นรถแล้วโหมันไม่หยุดเลย จะมาจะทำไมปุ้ยจะทำไม เด็กๆยังไม่เลิกงานเลยค่ะ นนไปไหนกันแล้วมัน เด็กๆยังไม่เลิกงานใส่ปุ๋ยเลยใส่แล้วพี่เพิ่งใส่ไป เพิ่งใส่ปุ๋ยบำรุงไป มากันเลิกเรียนละหลานเลิกเรียนละ ปุ้ยอยากออกข้างนอกเหรอ <laughs> อีปุ้ยมันคุมงาน ปุ้ยมาหาแม่ดีกว่าปะ ปุ้ยมาหาแม่ดีกว่าเร็ว ปุ้ยมาหาแม่ดีกว่าเร็ว จัดปลาแล้ว2 แพ็คอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ที่ถามเมื่อกี้ใช่ไหมใช่หนูบอกแล้วไงว่ามันมีอันนี้มันมีตะกร้าแต่หนูขี้เกียจเอาขึ้นเพราะว่า ตอนนี้ไม่ได้เน้นขายใน TikTok ค่ะเพราะว่ามันในออเดอร์ในอีกช่องทางหนึ่งมันออเดอร์มันเยอะมัน 3,000 ก็เลยเดี๋ยวมันจะไม่ทันเพราะว่าท่านถ้าขายใน TikTok อ่ะมันบังคับให้ต้องรีบส่งของไง ต้องรีบให้รีบส่งของ เดี๋ยวมันจะต้องแบ่งออเดอร์มานี่ด้วยออเดอร์แล้วบ้านฟ้าเขาก็รอก็เลยขายแบบช่องทางเดียวไปเลยแต่สามารถสั่งได้นะคะตลอด ว่าไงคะขิดชัยลูกแม่ ว่าไงคะนายสิบสุดหล่อของแม่ ปุ้ยมานี่ดีกว่าเร็ว ปุ้ยมานี่ดีกว่า เร็วๆ ส่งที่เขาสั่งก่อนจ้ามันไม่ได้ค่ะเจ๊เจ๊จะมารู้ดีกว่าฉันฉันเป็นแม่ค้า ถ้าใน TikTok มันรอไม่ได้ถ้าคุณไม่คุณส่งของช้าปุ๊บเดี๋ยวคุณคะแนนร้านคุณก็ จะลดนะคะลูกค้า complain ตะกร้าจะบิน นะฉันเป็นแม่ค้าจะเจ๊เจ๊ก็ต้องตื่นก่อน แล้วก็ถึงขายช่องทางเดียวไงเพราะว่า ขายในบ้านฟ้าเราก็จะ run ตามออเดอร์เพราะปริ้นออเดอร์ทุกวันปริ้นออเดอร์ออกมาทุกวันทุกวันทุกวันเราก็จะส่งตามลูกค้าที่สั่งก่อนสั่งหลังได้แต่ว่าถ้าใน TikTok ไม่ได้ ใน TikTok ไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าไปสั่งได้นะพอแบ่งมาได้สักแบบสัก20 30พอได้แต่ถ้าให้ไลฟ์ขายไม่ได้เดี๋ยวมันคนสั่งเยอะ ถ้าเวลาไลฟ์ขายก็คนจะสั่ง เยอะค่ะใน TikTok 50 60มัน ก็ถือว่าเยอะเพราะว่าบางคนบางทีเขาสั่งแบบ2แพ็คอย่างเงี้ยถ้า50ออเดอร์ก็100แพ็คแล้ว แต่วันนั้นไม่รู้ใครพี่คนหนึ่งนะสั่ง100แพ็ค โอนเงินแล้วด้วยสั่งเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้สั่งให้ตัวเองนะสั่งไปแจกพนักงานช่อง3ไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้ว่าเป็นใครสั่ง100แพ็คนะ 30,000 กว่าบาท 37,000 กว่าบาท โอนเงินเรียบร้อย โอนเงินเรียบร้อยสัก 37,000 บาทช่ำ คนเดียวเลยคนเดียว100ใช่สั่งคนเดียวด้วยค่ะ100แพ็คเลยคนเดียวเลย <laughs> เลิศเนาะเลิศเนาะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้นะ ผลบุญจากการโอนเงินให้พี่ปองไงยิ่งให้ยิ่งได้ <laughs> ยิ่งให้ยิ่งได้เลิศ100แพ็ค แล้วก็ ที่อยู่จัดส่งที่อยู่จัดส่งไปที่ช่อง3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมียเมียแม่แมวอะไร <laughs> มาแบบนี้เหมาคนละ100แพ็คปลาหมดทะเลแน่ มาแม่มามาแม่มามาหาแม่มา มาหาแม่มามาหาแม่มา จะไปไหน ให้แม่หอมหน่อยให้แม่หอมหน่อย ให้แม่หอมหน่อยไม่เอาแม่หอมแม่หอมคนเดียวให้แม่หอมคนเดียวไม่ต้องหอมแม่แม่หอมเองแม่หอมเองไม่ต้องหอมแม่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องหอมแม่แม่หอมเองให้แม่หอมคนเดียวไม่ต้องหอมแม่ยายไม่อยู่ปุ้มปุ้ยค่ะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ไอ้ไปดื้อไปละ แล้วก็เสื้อกันเลย หมาคาบไปแล้ว แม่แมวอะไรอ่ะ ไอ้หมา ไอ้หนุ่มชุดแดงไอ้หนุ่มชุดแดง จะไปไหนน่ะจะไปไหนอ่ะปุ้ย ฮะ ปุ้ย ปุ้มปุ้ย ทุกคนเดี๋ยวขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลงไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องก่อนเดี๋ยวจะพาไปเดินแล้วเพราะว่า 5:30แล้วค่ะแดดจะล่มแล้วทุกคนเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะเขานิดนึงก็แบ่งที่ให้น้องสาวเขานิดนึงน้องสาวน้องสาวก็อยู่ให้น้องสาว
พอ ยายเขาเสีย
ก็ลูกสาว
พอยายเขาเสีย
ก็ลูกสาวเขาก็อยู่ต่อป้าเขาก็อยู่ต่อแล้วบ้านดิฉันก็เนี่ยก็ต้องมาบ้านดิฉันก็เวลาสร้างก็ต้องสร้างมาต่อเวลาสร้างก็ต้องสร้างมาต่อจากหลังบ้านเขาเห็นปะแบบนี้เป็นแบบนี้ทุกคนนี่หน้าบ้านจะเป็นแบบนี้อันนี้หน้าบ้านจะเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ บ้านเก่าบ้านแก่
สมัยก่อน
บ้านเก่าบ้านแก่สมัยก่อน
เป็นบ้านเก่าบ้านแก่พอดิฉันสร้างบ้านดิฉันก็ต้องบ้านดิฉันก็อยู่ฉันสร้างบ้านดิฉันก็ต้องบ้านดิฉันก็อยู่อย่างนี้เวลาใครไปใครมาไม่ถ้ามองมาจากถนนไม่เห็นบ้านดิฉัน
ถ้ามองมาจากถนนไม่เห็นบ้านดิฉัน
นะบ้านดิฉันคือต้องมองจากทางข้างเท่านั้นถึงจะเห็นว่าบ้านมีบ้านดิฉันนั้นถึงจะเห็นว่า
มันก็ดี
บ้านดิฉันอยู่นะคือมันไม่ติดถนนเลยไงนะคือมันไม่ติดถนนเลยไง มันไม่ติดถนนเลยอ่ะ มันก็ดีอ่ะ เนี่ย ถ้าใครมานี่จะสังเกตบ้านดิฉันใครมานี่จะสังเกตบ้านดิฉันคือต้องสังเกตจากทางข้างทางข้างแบบนี้จะเห็นนี่ค่ะทางข้างแบบนี้จะเห็นทางตรงไม่เห็นถ้าสังเกตจากทางตรงไม่เห็น ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นค่ะ นี่ถนนเป็นอย่างนี้ นี่ถนนเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้ ถนนไม่เป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวให้ดูที่นี่เห็นไหมมันจะมีที่มานี่นี่เห็นปะ มานี่ถ้ามองทางตรงอ่ะไม่เห็นโนบ้านดิฉันอยู่ตรงโน้นตรงอ่ะไม่เห็นโนบ้านดิฉันอยู่ตรงโน้นเห็นปะไม่เห็นมันบังกัน ไม่เห็นมันบังกัน ไม่เห็น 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 ฮะ ไม่ไปแล้ววันนี้ไม่ไปแล้ววันนี้ให้แม็กซื้อส้มตำมาให้ดีกว่าแม็กซื้อส้มตำมาให้ดีกว่า เอาเหรอ เอาเหรอไอ้อ้วนไม่ได้ไปเอาเหรอไอ้อ้วนไม่ได้ไป เนี่ยที่ดิฉันมีแค่บ้านนะเนี่ยที่ดิฉันมีแค่บ้านกับที่ดิฉันมีแค่บ้านกับลงจอดรถบ้านแล้วก็ลงจอดรถมีแค่บ้านแล้วก็ลงจอดรถทำไว้เฉยๆอันนี้ทำไว้เฉยๆอันนี้ที่บ้านเก่าบ้านยายค่ะอันนี้ที่บ้านเก่าบ้านยายค่ะอันนี้บ้านยายอันนี้บ้านยาย อันนี้บ้านยาย แต่ก่อนมันจะมีบันไดขึ้นตรงนี้แต่ก่อนมันจะมีบันไดขึ้นตรงนี้
บ้านสอง
แต่ตรงนี้มันพังไปแล้วมันเป็นบ้านสองชั้นเนาะพัง พัง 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 มันเป็นบ้านสองชั้นมันเป็นบ้านสองชั้นมีบันไดขึ้นทางนี้
มันเป็นบ้านสองชั้นมันเป็นบ้านสองชั้นมีบันไดขึ้นทางนี้
บันไดขึ้นจะอยู่ตรงนี้
บันไดขึ้นจะอยู่ทางนี้
และบ้านสมัยก่อนจะมีอ่างล้างเท้า
และบ้านสมัยก่อนจะมีอ่างล้างเท้า
จะต้องมีอ่างล้างเท้านี่เขากบไปหมดแล้ว
จะต้องมีอ่างล้างเท้านี่เขากบไปหมดแล้ว
สมัยโบราณอ่ะจะมีแท่งปูนเป็นอ่างล้างเท้าก่อนขึ้นบ้าน
สมัยโบราณอ่ะจะมีแท่งปูนเป็นอ่างล้างเท้าก่อนขึ้นบ้าน
บันไดขึ้นเป็นตรงนี้บันไดจะขึ้นเป็นอย่างนี้
บันไดขึ้นเป็นตรงนี้บันไดจะขึ้นเป็นอย่างนี้
บันไดขึ้นตรงนี้ บันไดขึ้นตรงนี้แล้วก็เป็นสอง step เป็นชานบ้านสอง step เป็นชานบ้านสอง
แล้วก็เป็นสอง step
step แล้วตรงนี้ก็เป็นใต้ถุนแล้วตรงนี้ก็เป็นใต้ถุน
ตรงนี้ก็เป็นใต้ถุนตรงนี้ก็เป็นใต้ถุน
ตรงนี้ก็เป็นใต้ถุนใช่เขาจะมีอ่างล้างเท้าใช่เขาจะมีอ่างล้างเท้า
ตรงนี้ก็เป็นใต้ถุน เป็นอ่างเลยแล้วก็มีแท่นอยู่ตรงกลางให้ไปล้างเท้า
เป็นอ่างเลยแล้วก็มีแท่นอยู่ตรงกลางให้ไปล้างเท้า อ๋อมันพังไปแล้วเหรอใช้ไม่ได้เลยเหรอมันพังไปแล้วเหรอใช้ไม่ได้เลยเหรอพัดลมอ่ะ
อ๋อ
พัดลมอ่ะ
ก็พังใช้ไม่ได้มอเตอร์เสียก็พังใช้ไม่ได้มอเตอร์เสีย
โอเคพอ โอเคพอ
ไอ้น้องมันดูให้แล้วเขามันบอกอย่างเงี้ยพอมอเตอร์ร้อนมอเตอร์มันก็ช็อตแล้วพอมอเตอร์ร้อนมอเตอร์มันก็ช็อตแล้ว
ไม่ใช่วัวค่ะม้าเลี้ยงวัวค่ะม้าเลี้ยงม้า
ไม่ใช่ม้า
เลี้ยงม้าหน่อยม้าม้าเลี้ยงม้าหน่อยม้าม้าเลี้ยงม้าค่ะม้าไอโบเลี้ยงม้าค่ะม้าไอโบ แต่ดีที่มันยังมีต้นไม้เยอะดีที่มันยังมีต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะก็ช่วยได้เยอะต้นไม้เยอะก็ช่วยได้เยอะ
แต่ดี
คนสวยได้พักบ้างไหมวันนี้ได้นอนบ้างไหมวันนี้ได้นอนเลยเสร็จงานเช้านอนเลย
คนสวยได้พักพี่บุ๋มเสร็จงานเช้านอนพี่บุ๋ม เสร็จงานเช้าไม่ยุ่งกับใครเลยจ้านอนเลยจ้ะ
เสร็จงานเช้าไม่ยุ่งกับใครเลยจ้านอนเลยจ้ะมาคีนหน้าได้นอนไปตื่นคีนหน้าได้นอนไปตื่นหนึ่ง
กลับ มาหนึ่ง
อย่าหาต้มตำกินดีกว่าอย่าหาต้มตำกินดีกว่า
ผูกโบทับดอกจำปาทับดอกจำปาตะกะแตนยงโยตะกะแตนยงโยทับดอกจำปาทับดอกจำปา
แม่หนูอายุ70นอนดูอายุ70นอนดูคลิปพี่ทั้งวันดูคลิปพี่ทั้งวันคลิปอะไรคะคลิปอะไรคะ
แม่หนู นอน นอน
คลิปอะไรคะ คลิปอะไรคะ
ไม่เมาแล้วก็ไม่เมาแล้วก็ไม่เห็นพอเมาเห็นเราโซภาเราโซภา ยังบอกน่ารักยังบอกน่ารัก
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวถามก่อนมีใครอยู่วัดเดี๋ยวถามก่อนมีใครอยู่วัดบ้าง มีใครอยู่วัดบ้างมีใครอยู่วัดบ้างคะเนี่ย จะฝากซื้อส้มตำจะฝากซื้อส้มตำ ทักหาลูกน้องละทักหาลูกน้องละทักหาลูกน้องละ
ถึงตอนไม่เมาถึงตอนไม่เมา
ทุกคนเคาะจอให้ด้วยนะคะทุกคนเคาะจอให้ด้วยนะคะ ได้ค่ะอ๋อคุณยายได้ค่ะคุณยายยังไปไหนได้ไหมคะคุณยายยังไปไหนได้ไหมคะ70โอ้ถ้าไปไหนได้แสดงว่าแข็งแรงถ้าไปไหนได้แสดงว่าแข็งแรงมากเลยนะถ้ายังแบบไปนู่นไปนี่ได้ยังแบบไปนู่นไปนี่ได้แสดงว่าแข็งแรงแต่คนโบราณอายุเยอะแต่แข็งแรงนะอายุเยอะแต่แข็งแรงนะ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อน
หนุ่มเก่งคากุ้ยหนุ่มเก่งคากุ้ยแม่ไข่กับเลือ
อ๋อ อ๋อ แม่เรา70แม่เรา
ปีนเก็บมะขาม
75ปีน
คนโบราณนะแข็งแรงมาก
คนโบราณแข็งแรงมาก
ป่วยนะ ไม่ค่อยป่วยนะ
คนโบราณถ้าป่วยตรงนะคนโบราณถ้าป่วยคือไปเลยย่าดิฉันอะเข้าโรงพยาบาลดิฉันอะเข้าโรงพยาบาล
ไม่เคยเจ็บออดๆแอดแอดเลยนะ
ไม่เคยเจ็บออดๆแอดแอดเลยนะเข้าโรงพยาบาลก้างปลาทิ่มก้างปลาทิ่มเข้าโรงพยาบาลแล้วเหมือนแผลติดเชื้อเข้าโรงพยาบาลแล้วเหมือนแผลติดเชื้อ เข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปเลยเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปเลย เสียงเพลงมาจากไหนเด็กเขาเปิดเสียงเพลงมาจากไหนเด็กเขาเปิดกันเด็กเขาเปิดกันเด็กเขาเปิดกัน แม่ผม90ขึ้นต้นมะขามอันนี้ขึ้นต้นมะขามอันนี้โกหกนะโกหกแล้วนะ90อะไรขึ้นต้นมะขามได้90อะไรขึ้นต้นมะขามได้ จะมีไลฟ์กับฟอร์ดวันไหนบ้าง
จะมีไลฟ์กับฟอร์ดวันไหนบ้าง
ยังไม่มั่นใจค่ะยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจค่ะยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจ พรุ่งนี้รอสั่งปลานะคะเอาไว้ทานตอนเช้าปลานะคะเอาไว้ทานตอนเช้า
พรุ่งนี้รอสั่งปลาพรุ่งนี้เปิดพรุ่งนี้เปิดไม่ใช่เปิดเตาต้องบอกเปิดกระทะ
เปิดกระทะแล้วค่ะ เปิดกระทะแล้วค่ะไม่ใช่เปิดเตาต้องบอกเปิดกระทะพรุ่งนี้เปิดกระทะละพรุ่งนี้เปิดกระทะละทอดปลาแล้ว 2 วันไม่ได้ทอดปลาแล้ว2
ปกติ ทอดปกติ ทอด
วันไม่ได้ทอด มีงานก็หยุดเพราะว่าแดด
มีงานก็หยุดเพราะว่าแดดไม่มีด้วยแหละทอดก็ไม่ได้แดดไม่มี
ไม่มีด้วยแหละทอดก็ไม่ได้แดดไม่มี สาธุพรุ่งนี้ขอให้แดดฉ่ำ
สาธุพรุ่งนี้ขอให้แดดฉ่ำ
พรุ่งนี้ขอให้แดดฉ่ำเราขายปลาแดดเดียวเราต้องพึ่งแดดเราไม่ได้
พรุ่งนี้ขอให้แดดฉ่ำเราขายปลาแดดเดียวเราต้องพึ่งแดดเราไม่ได้
เราทำแบบ homemade ไงเราทำแบบ homemade ไงเราทำแบบ homemade ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านเราไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้เครื่องทำเครื่อง
เราทำแบบ homemade ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านเราไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้เครื่องทำเครื่อง
ตากอะไรเราไม่ได้ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านทำแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ตากอะไรเราไม่ได้ทำ
มันก็จะนี้นิดนึงมันก็จะนี้นิดนึง
กอดคนดีขี่เบน
กอดคนดี
ขี่เบนใจเต้น
เนื้อเย็น เนื้อ
เย็นใจเต้นตาโต
ที่จริงที่วัดยังมีงานนะครับวันนี้
ที่จริงที่วัดยังมีงานนะครับวันนี้
ที่จริงฉันไม่ได้ไปที่จริงฉันไม่ได้ไป ที่ฉันไม่ได้ไปและขี้เกียจที่ฉันไม่ได้ไปและขี้เกียจ ผ่านไปอีกผ่านไปอีก
สักวันแดดน่าจะดีแล้ว
สักวันแดดน่าจะดีแล้ว
น้องคง น้องคง ไปตามลำคลองไปตามลำคลอง
อยากกินส้มตำอ่ะทุกคนอยากกินส้มตำอ่ะทุกคน อยากกินส้มตำอยากกินส้มตำ
และเคยหน้าและเคยหน้า
กำลังทักลูกน้องอยู่กำลังทักลูกน้องอยู่ลูกน้องอยู่กำลังทักลูกน้องอยู่
กำลังทัก
เขาไปดูหลานแข่งบอลกันค่ะเขามีบอลเด็กวันนี้กันค่ะเขามีบอลเด็กวันนี้
เขาไปดูหลานแข่งบอล ไม่ไปแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ไปแล้วไม่เอาแล้ว
คืนติดแล้วค่ะ
สองคืน
ไม่ป่วยก็ถือว่าโชคดี
ไม่ป่วยก็ถือว่าโชคดีมาก
แล้วนะคะนี่บอกตรง ไม่ป่วยนี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะ
ไม่ป่วยนี่ก็ถือว่าบุญแล้วนะ
เพราะว่าที่ไปรำวง
วันที่ไปรำวง
คืนวันที่
ที่วันที่7อ่ะคืนวันที่7อ่ะ
ฝนตก
ตากฝนนะรำวงตากฝน
นะรำวงตากฝนนะ สั่งปลากดตะกร้าตรงไหนเด็กยังไม่ได้เปิดตะกร้าตรงไหนเด็กยังไม่ได้เปิดตะกร้าครับพี่เด็กยังไม่ได้เปิดตะกร้า เขามีไลฟ์สดนะคะ
เขามีไลฟ์สด
ดูได้
วงอันเนี้ยไปดู
ได้ในไลฟ์สด
ของ
อะไรนะ อะไรนะของพี่แจ็คธนพลน่ะเขามีไลฟ์
แจ็คธนพล
ดูในไลฟ์สด
เขามีไลฟ์สด
ดูในไลฟ์สด
เขาดี
ของเขาแสงสีของเขาดีจะตาย กำลังฟังเพลินคุยเพลินอะไรเพลินไปหมด ไม่คลิปที่คุยเมื่อกี้อ่ะมันจะต้องแบบ มีใครได้อันนี้ไว้บ้าง มีใครได้อันนี้ไว้บ้าง งงสุด งงสุดอะไรสุด หนังเข้าวันที่6ค่ะวันที่6มีนาหนังจะเข้า ใช่ใช่เป็นเพราะเปิดตัวอย่างหนังนี่แหละ บินเลย ทุกคนถ้าใครแบบเซฟไว้หรือว่าอะไรไว้ หรือบางช่องที่ลงอ่ะบอกให้เขาลงให้หมดเลยได้ไหมช่วงที่ดิฉันคุยกับพี่ปองแล้วก็เลียวตะ นะบอกเขาหน่อยแล้วเดี๋ยว ดิฉันจะต้องไปเซฟพระส่งให้พี่เจ้าของที่เขาเป็น คนที่ให้เราขึ้นคุยกันวันนี้ไง นะฝากนิดนึงนะฝากนิดนึงนะใครรู้ช่องทางช่องที่เขาเซฟไว้แล้วเอาไปลงอ่ะ นะบอกแต่บอกเขาว่าอย่าเขียนอะไรนะ เอาเหรอคุณเอสใช่ไหม คุณเอสใช่ไหมคุณเอสแฟชั่นใช่ไหม คุณเอสแฟชั่นใช่ไหม ไอ้นี้ไว้เลยนะ พี่แก้วเดี๋ยว ลงตั้งแต่ที่หนูคุยกับ ตัดเป็นสัก3คลิปก็ได้คลิปละสัก10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยลง เดี๋ยวต้องส่งให้เขา เดี๋ยวพี่ลงนะแล้วเดี๋ยว เอาช่องทางมาก็ได้เอาช่องทางมาก็ได้ มันน่าจะเปิดคลิปนั่นแหละมันก็เลยแบบตุยเย่ไปเลยอ่ะ เป็นเพราะว่าเปิดคลิปไงมันก็เลยตุยเย่ มันอันนี้มากเลยมัน ไม่ได้เลยนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลย อ๋อมีใช่ไหมมีใช่ไหม ดิฉันก็ไม่รู้ไงเขาก็บีบมาว่าให้เปิด ตัวอย่างไง ให้เปิดตัวอย่างแต่มันเปิดไม่ได้เราก็แบบลืม ไม่ช่องไม่ได้บินค่ะช่องยังอยู่มันแค่ไลฟ์ไม่ได้เฉยๆช่องยังอยู่ค่ะช่องยังอยู่ ช่องยังโอเค ช่องยังอยู่แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เฉยๆ หรือส่งช่องทางบ้านแดงอะไรให้หน่อยก็ได้นะคะส่งมาทางข้อความแล้วเดี๋ยวเข้าไปเซฟเอง เดี๋ยวเข้าไปดูเอง เหรอ อ๋อเป็นกฎใหม่เหรอ พี่เอสเอาไปลงช่องแดงหรือลงอะไรไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวหนูไปดูด เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้เขาให้เขาไปเอาจากช่องแดง ลงช่องแดงไว้ให้หน่อยนะคะแล้วก็บอกชื่อช่องก็ได้บอกชื่อช่องบอกชื่อพิมพ์ชื่อช่องแดงในแชทให้หนู โอเคเอาไปลงไว้ทั้งหมดเลยค่ะแล้วเดี๋ยวหนูส่งลิงก์ให้เขาให้เขาไปดูดจากในนั้น ได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> เราก็ไม่รู้ไงนึกว่ามันเปิดได้ก็เปิดรอบแรกเปิดก็ไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรแต่มันก็กำลังจะจบพอดีแหละมันก็กำลังจะจบพอดี สองทุ่มพอดี ก็รอบแรกไม่เห็นมันเป็นอะไรไงเราก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไร เราก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไรไงรอบแรกอ่ะ ก็รอบแรกมันไม่เป็นอะไรเนาะเราก็คิดว่ามันเปิดได้อะไรได้ เอ้าพอเปิดรอบสองจ้าดูยังไม่ทันจบไปเลยจ้า กำลังสนุกสนุก กำลังสนุกสนุก กำลังคุยดีๆ <laughs> แย่เลย แย่เลย ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู <laughs> ดูไม่ได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู ขนาดไม่แต่งหน้ากำลังฟังได้ความรู้เลย พูดเรื่องพระญี่ปุ่นกับพระไทยไงทุกคนเพราะว่ามันมีแนวทางมันแนวทางการถือการความเชื่อมันอะไรมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวถามก่อนไอ้มะอยู่หรือเปล่าว่าไปซื้อ ไอ้มะหลับยังเนี่ย นั่นไง ช่องบินค่ะช่องบินบอกพี่ปองด้วย
ฮัลโหลเอา โอเคครับไม่ผมจะโทรมาบอกพี่แพรรี่ว่าแบบแกเข้ามาไลฟ์สดที่บ้านเพราะว่าตอนแรกแกจะ
ใช่เพราะ
ไปไลฟ์บนรถมันน่าจะแบบไม่ได้แกก็เลยบอกมาไลฟ์ที่นี่ก่อน
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่บอกเฉยๆครับเดี๋ยวจะไปเนี่ยพาแกไปกินข้าวแล้วก็ส่งแกกลับแล้วครับ
โอเคโอเคฝากพี่ปองด้วยบอกด้วยว่าช่องมันบินช่องมันบินน่าจะตอนที่เปิดคลิปอ่ะ
ได้ อ๋
<laughs> ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
อ
FC ที่เขาบันทึกอันนี้ไว้เอาไปลงในบ้านแดงแล้วเดี๋ยวค่อยๆส่งให้อันนี้
ได้ได้ครับโอเคครับไว้เจอกันนะ
โอเคค่ะแค่นี้ละค่ะจบ
ได้ครับสวัสดีครับ
แฟนโทรมา <laughs> แฟนโทรมาเขาก็น่ารักของเขา เขาก็น่ารักของเขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกัก ไปเซเว่น ชวนไอ้กิจด้วย เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าทุกคนเดี๋ยวขอไปซื้อสลัดกินสลัดก่อน ต้องกินสลัดเพราะว่าเดี๋ยวจะ อะไรนะเดี๋ยวจะวิ่งตอนกลางคืนต้องวิ่งเพราะว่าเดี๋ยววันที่นี้มีงาน เดี๋ยววันที่6ที่วันที่7ที่8ต้องใส่ชุดใส่อะไรพูดเพราะจัง เฮ้ยอวยผู้ชายกันนะพวกเธอ ต้องมาอวยผู้ชายหรอก อวยผู้ชายกันใหญ่ เดี๋ยวพาหลานไปเซเว่นก่อนนะพาหลานไปซื้อขนมกินก่อน พาหลานไปซื้อขนมกินหน่อยไปกดตังค์ด้วยซื้อขนม ทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวมาคุยด้วยเดี๋ยวไปซื้อสลัดมานั่งกินสลัดแล้วเดี๋ยวมาเมาท์มอยให้ฟังค่ะขอเวลาสัก